สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ช่องพังอำไพ Channel ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มาดูสองสาวอาบน้ำนะคะ นี่อาบน้ำกันแล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็อาบนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็อาบเนี่ย นี่ฝั่งนี้ก็อาบเหมือนกัน นี่ค่ะกันอาบน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ อืม เย็นชุ่มฉ่ำเลย ฝนตกตั้งแต่ตีสี่เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะทยอยพากันมาอาบนะคะ ในตอนนี้ก็อาบกันก่อน ใครกลับมาจากตัดหญ้าก็มาอาบก่อนนะคะ ก็ควานไม่ได้ไปเอาหญ้านะคะ ก็เลยได้มาอาบน้ำเร็ว ก็ไม่ค่อยจะมอมแมมเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าฝนตกหนัก ไม่ค่อยได้เล่น อืม ช้างจะไปก่อนคนแล้ว อ้าวฝั่งนี้เสร็จแล้วเหรอโอ้เนี่ย พี่บุญมีเสร็จแล้วนี่ไหนไปแล้วเนี่ยนี่พี่บุญมีนะคะ เชือกนี้นี่อาบเสร็จแล้วพ่อควานอาบให้แล้วเนี่ย สงสัยพ่อควานจะกลัวเปียกน้ำนะคะ ไม่นั่งเลยเนาะถ้าขี่ช้างกลับบ้าน <laughs> นี่ค่ะบ้านพี่บุญมีก็อยู่ตรงนี้ อันนี้จะไปไหนเนี่ยไอ้คนนี้จะไปไหนเนี่ยแม่ไปจะไปไหนเนี่ย